ลูกทุ่งซุปตาอีสานลำไยไหทองคำเผชิญมรสุมชีวิตหนักหน่วงที่สุดในชีวิตเมื่อเรื่องในที่ลับของเธอกลายเป็นคลิปหลุดว่อนให้เห็นให้ดูไปทั้งเมืองหลุดแล้วหลุดเลยไม่มีทางกู้กลับคืนแถมจะอยู่อีกยาวนานไปตลอดกาลนักร้องเอวไวมีจุดขายเป็นท่าเต้นเด้าๆๆบนเวทีโดนคนเห็นหมดว่าในที่ระโหฐานส่วนตัวเธอเป็นเช่นไรสาเหตุที่มาที่ไปก็มาจากด้านมืดในใจของลำไยเองรักอยู่กับนักร้องมาเซอร์ปุ้ยแอลกอฮอล์แต่แอบมีสัมพันธ์กับแดนเซอร์หนุ่มหล่อบอสหัวใจมอบให้ปุ้ยแต่กายมอบให้บอสสลับซับซ้อนดีแท้พอด้านมืดครอบงำเธอในระดับเกินหักห้ามใจไม่ว่าบอสจะขอถ่ายคลิป XX อย่างไรเธอยอมหมดลืมไปสิ้นว่าฐานะทางสังคมระดับเธอจะเสี่ยงต่อเรื่องพรรคนี้ไม่ได้นักร้องที่ภาพลักษณ์ดีเสมอต้นเสมอปลายอย่างลำไยไหทองคำกลายเป็นคนที่มีเรื่องอื้อฉาวเมาแตกถือเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดอย่างไรก็ตามสิ่งที่สังคมไทยแสดงออกในเรื่องนี้ก็ไม่ได้เห็นว่าพฤติกรรมถ่ายคลิปลับของเธอจะเป็นเรื่องคอขาดบาดตายหรือถึงขั้นรับไม่ได้แต่อย่างใดคงเพราะสังคมไทยพัฒนามาไกลแล้วไม่เหมือนสมัย30 ปีก่อนแค่นางเอกนมหกแวบๆบนเวทียังเป็นเรื่องซีเรียสชนิดเจ้าตัวอยากฆ่าตัวตายส่วนคนดูก็ตื่นเต้นเสียจริตกันทั้งเมืองหรืออีกกรณีนักร้องสาวสวยมีคลิปเซ็กกับแฟนเธอละลายหายตัวไปในพริบตาไม่กล้าออกมาสู้โลกตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ไม่มีใครได้เห็นหน้าเธอออกสื่ออีกเลยแต่คลิปนั้นก็ออนไลน์อยู่มาจนทุกวันนี้กรณีลำไยนั้นหากย้อนยุคเป็นสภาพสังคมสมัยก่อนเธอคงรับมือกับเรื่องนี้ไม่ไหวแน่แต่ปัจจุบันนี้มันต่างออกไปความรู้สึกของคนไทยคือรับได้แถมกลายเป็นว่ายิ่งหลุดยิ่งดังที่เคยดังแล้วกลับดังกว่าเก่าซะอีกตัวอย่างความชินชาต่อคลิปหลุดก็มีให้เห็นเมื่อเร็วๆนี้กับกรณีของเบียร์เดอะวอยซ์ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายเบียร์เองก็เชิดหน้ารับมือกับเรื่องนี้อย่างไม่ยี่หระประกาศว่านั่นแหละหนูเองแล้วก็ไม่ได้คิดจะเอาเรื่องเอาราวกับคู่ขาแสบคนนั้นให้เป็นคดีความใดๆมิหนำซ้ำเบียร์ยังมีความคิดจะต่อยอดไหนๆคนก็เห็นกันทั้งเมืองแล้วขอมุ่งหน้าสู่การเป็นสาว OnlyFans ขายวิวให้รู้แล้วรู้แรดไปเลยที่ผ่านมามีคนดังได้ดิบได้ดีกับ OnlyFans ในด้านรายได้กรุยทางไว้ให้เบียร์เดอะวอยซ์ก่อนแล้วผู้กล้าคนนั้นก็เช่นน้องไข่เน่าซึ่งเพิ่งเอาโฉนดที่ดินมาโพสต์โชว์ว่าสิ่งนี้ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงอีกคนก็เจ้าหญิงดิสนีย์เดียลองที่เพิ่งประกาศแขวนกล้องเมื่อเร็วๆนี้หลังจากขุดทองกับ OnlyFans มาหลายปีลำไยไหทองคำสามารถ copy mindset แบบสาวๆรุ่นพี่เหล่านี้ได้เลยคือเชิดหน้าสู้อย่าได้แคร์สื่อชีวิตยังต้องเดินต่อไปอย่างไรก็ตามล่าสุดลำไยใช้วิธีปฏิเสธดื้อๆไม่ใช่หนูซะหน่อยแค่คนหน้าเหมือนเท่านั้นล่ะค่ะเรื่องฉาวของลำไยถือเป็นบทเรียนให้กับสาวๆคนดังที่เหลือเมื่อคุณยอมเปิดกล้องเมื่อไหร่ล่ะก็เรื่องในที่ลับก็ถือว่าไม่ลับแล้วเป็นระเบิดเวลาที่รอวันบึ้มออกมา